เอายกมาไม่สวยไม่สวย
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบใจขอบใจ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอให้ได้ไปโดน
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอ้80 กว่าครับผม
80 กว่าแล้วนี้เลย
ครับพ่อ ขอบใจมาก โอเค
เรียบร้อยครับ
รวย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  ขอบใจ
เรียบร้อยโอเคครับ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไร เอาเลยยกยกทำท่ายก ยก
เอายก โอเคโอ้โหโลกไม่ติด
อาจารย์ปืนไปไหน เอ้ากลับเลยเหรอ
อ้าว
ไอ้บอกว่าพระนั่งนั่ง
โอเค ไอ้พี่เสิร์ชผม
หลังบ้านเรา
โอเค โอเคเฮ้ย ไม่ติดเว้ย อาจารย์แป๊ะ วันเกิดก็รีบมา วันนี้ว่างพอดีเลยนะกำลังเดินทางมาเพราะว่าก็เคารพนับถือศรัทธาอาจารย์แป๊ะอย่างมากนะฮะ
ท้ออะไร ท้ออะไรอะไร ก็ท้อแท้ไม่เอาเลย อายุยืนนาน
จะเห็นไหมอาจารย์
เห็นครับ อายา
ตาไงตาจากหน้า ไอ้ผอมมาป่ะไอ้ผอมได้แล้ว
มองกล้องนิดครับ
เมื่อกี้แก่ผมเนี่ย 500
โอเค
โอเคนั่งนั่งจ้า ดูน้ำดูท่าด้วย ขอบใจขอบใจ
ย่อดอกไม้ลงนิด
เทศบาลหลบนิดนึงข้างหลัง
เอาแต่บ้าน
วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจ
ฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
สมาธิยามิ
ปาตาเวรมณีสิกขาปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมคาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌา
ธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิสุ
วิปติ สุขายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาสายาปริตังรุตมังคลัง
โห ตันเตชะสาภวตุ จันโนสินาทิเนสลเตมะทังสุขัง ยนโรสปัญโย
อุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ อิซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
เอามาเชิญเชิญมากำนันมานายกมา เอาลุกเธอลุกดิเฮ้ย บอกมาเร็วลุกลุกเอามา
น้ำหลวงพ่อล่ะที่กดน้ำแรงที่กดน้ำ
พอ
อาวาริวหา
เจ้ากรรมนายเวร
นังอุปะกัป
เจ้ากรรมนายเวร
อิตังปะสเตปุเรนตุสังกปา จันโทปะเท ยุโก ภวสะโล โค วินาศตุมาเต ทิ ยุโก ภว วัฏชันตุสัพพโล โค วินาเนจังวุธาปจายโนจลังโต อาคลาโท สุขิโต โห หิสหัสสะ
โอ้ยนะอย่าคิดเยอะ เกิดแก่เจ็บตายเท่ากัน ยังแข็งเป๊กอยู่เลย เจ้าพระองค์
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเหอะ องค์นี้ต้องสุดๆองค์นี้ต้องสุด
นะ เป็นไงว่าสุดๆเป็นไงวะ พูดอย่างนั้นไปเดี๋ยวพอโอ้โหแจก มาเร็ว คนวัดเร็ว คนวัดลูกศิษย์วัดมา คนวัดพ่อค้า ตั้งแถวตรงนู้นเดี๋ยวออก เอาแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย คนวัดแม่ค้า ตั้งแถวโน้น
สาธุพร้อมครับสาธุ ครับสาธุ
คุยครวนหวนมากับลม พี่สะอื้นซึ้งระทม ค่ำคืนรื่นทมใจเหงา รุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าว พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนายจากดอนสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนไม่ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีสุฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย เลือนลง โอ้เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจง ระวัง ผิวไผ่พรางเขาลงโหดโยนต้นตาลเดี่ยวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง คุยบรรเลงโนราฟังเพลงที่นางลอยระยางรา หนุ่มเดิมบานสุพรรณลง คอย Happy Birthday ครับ ครับหลวงพ่อที่น่ารัก Happy birthday to you. I love you. I love you เหมือนกัน I love you too. น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือซื้อนาซื้อไร่ อยากอยู่ใกล้แม่คนตา รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องคอยลอยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอน บอกลาแก้วตาไปนอนแม่คนตางอนอย่าลืมเช้านี้
ครับก็ได้รับ ศิลปินชื่อดังอาจารย์เทวันแสงนามกรแซกโซโฟนโลกนะแล้วก็อาจารย์สัญญาพรนารายณ์นักร้องชื่อดังเจ้าของเพลงสัญญารักปากช่องมหาโดดพ่ายรักนะครับอันนี้ยินดีเสียงคุยเงินล้านกำลังเดินทางมานะอาจารย์นิดยินดีครับ ครับก็ มารับของ ระยะห่างเลยนะครับระยะห่างนะปิดปากปิดจมูกทุกท่านนะครับวันนี้ท่านผอ.สำนักพุทธท่านกำลังเองเลยรวยอยู่ตรงนั้นเลยนะครับก็เข้าแถวระยะห่างนะจะมี ขนมจะมีส้มโอส้มโอก็ปลุกเสกไว้หลายวาระนะแล้วก็ ท่านณรงค์โสตรงค์ท่านเป็นผอ.สำนักงานพุทธศาสนานะพระอาจารย์แป๊ะท่านก็มาเป็นผู้แจกเห็นเลยที่เห็นเลยนะเฮงๆเลยนะครับโชคดีเป็นปี
เชิญไปวัดก่อนมาไปกับพี่อนิจจานะเดี๋ยวมันพี่เออส่วน
สาธุ เอาอะไรพระสอวะ เอาพระแล้วพอเก็บไว้ที่ลึก
แซมหัวแซม
ลบปี
แซม
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ ขอบใจขอบใจขอบใจ ภาพ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวขออาวุธก่อน
2,000เลยเหรอ อ๋อเหรอ โอ้ขอบใจโอ้
ก็ต้องให้ของดีด้วยนะเนี่ยหัวหน้าคนใหม่ ให้ของดีด้วยให้ของดีด้วย ให้ของดียัง
ทานข้าวอ่ะ ดูดิครับ
พี่ใหญ่อ่ะ
ได้พระแข่งกัน พระแข่งที่เดือดร้อนใจหายเลย เอาอาจารย์วัดไตรมิตร
ไตรมิตรมาเลยครับนำขบวนไตรมิตรนำขบวนไตรมิตร
โอ้ยสาธุขอบใจทานข้าวทานข้าว
นี่อยู่นี่กล้องมีแล้ว
มาแล้ว อีกคนเนี่ย เอาอีกคนมา ก่อนก่อนตายแบบทำท่าก่อนทำท่าก่อน เดี๋ยวตัด
เรียบร้อยครับโอเคครับ ต่อเลยครับชุดสุดท้าย พ่อจะได้ไปฉัน ครับเรียบร้อยครับถวายแล้วครับ
รอเดี๋ยวครับ
ในวันนี้ครับขอเชิญเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ แล้ววันนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับ อาจารย์
ครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บรรดาลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อนะครับ คุณและศิษย์ทั้งหลาย
สลับสลับสลับแบมือลูกแบมือ รับข้าวกินแล้วรวยพ่อ ปิดปากปิดจมูกลูก เอาเร็วรับข้าวเร็วกินแล้วรวยกินแล้วรวยกินแล้วรวย กินแล้วรวยกินแล้วมึงที่เจ็ดรวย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 
เดินเลยครับ
มันจะมึงร้อนกูก็ร้อนมา อะไรฆ่าเชื้อ เขาเรียกเป็นการฆ่าเชื้อเนาะ ใช่ไหมมันเป็นอะไรแสงที่มัน ขอบใจครับท่านผอ.ใหญ่ ที่เมตตาวัดสว่าง ส่วนหนึ่งก็พระขัน ส่วนหนึ่งก็ไปด่านคัดกรอง ส่วนหนึ่งก็ชาวบ้าน แม่ค้า ครับเดี๋ยวกรรมการแจกยังทำต่อ อันนี้ทอดอะไรอ่ะ ทำท่าเลยดิผอ.ทำ เอาของ เอาเดี๋ยวไก่เร็ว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  เร็ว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 แจกยังเนี่ย เอาน้ำด้วยมาเอาน้ำหน้าดิมา น้ำด้วยน้ำด้วยมา เร็วเร็วดิ มาโยมมามาทุกคนเลย เร็วเร็วออกจากไหนกลับแล้ว
ก้าวหนึ่งห่างกันก้าวหนึ่งลูก
แม่นายกคนนี้สุดยอด
ค่อยๆตามไปไม่
ต้องเจอใหญ่มาไกลคนใหญ่อย่างเงี้ย
เอาไก่ทอดแล้ว
เอา
ไก่ทอด เอาน้ำสมุนไพรก่อนลูก
อะไร
ครับวันนี้ทางโรงทานวัดสว่างอารมณ์ 6 กไก่สเสือสทบนะครับ รับแขกด้วยนะครับดู จากสำนักสื่อเดนะครับก็
เดี๋ยวก่อนไทยรัฐ ยินดีครับก็ไทยรัฐ จันเดนมา ดารามาด้วยดาราชายเรียกมา คุณจินเอง เรื่องวิทยาพ่อ เขาช่วยส่งเคราะห์เยอะพ่อ เอาจะมา
พี่คะไปด้านโน้นนะคะ
ทางนี้เลยทางนี้ โยมไอ้นี่นักร้องนี่
ไปร้องที่ไหนแล้วพระยังร้องไม่ได้เลย พระยังสวดไม่ได้เลยโยมจะไปร้องที่ไหน
ขออภัยด้วย
เข้ามาอีกค่ะเข้ามาด้านเข้ามาอีกค่ะ
เก็บภาพเอามันโยมมา แกะของพ่อ